สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามา เก็บเห็ดเผาะนำกันเด้อครับ นี่เลยครับพี่น้อง ที่การหาเห็ดเผาะ จะมึงมันจะมีรอยแตกๆแบบมันเด้อครับ แม่นแท้ครับ ผมว่า นี่เด้อครับรอยแตกๆ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ แม่นบ่มาลุ้นกัน มาลุ้นกันเด้อครับพี่น้อง รอยแตกๆฝนตกใช่ไหม เด้อครับ แม่นบ่ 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 แม่นบ่ครับ โอ้ แม่นอีหลีครับโอ้แม่นอีหลีแม่นอีหลี นี่นะครับ สองสอง สองสองอย่าปากด้วยครับอย่าปากด้วยครับคนกำลังหลาย เดี๋ยวเขาสิมาแย่งเอา นี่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 โอ้ยดอกน้อยๆครับ
เห็นอยู่
ดอกน้อย นี่นี่นี่แต่ตัวนี้ดอกใหญ่ครับ นี่ดอกใหญ่เลยครับ นี่มึง ดอกใหญ่เลยครับพี่น้อง ดอกใหญ่เลยครับ โอ้ย ดอกใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ใหญ่เลยครับ กล้องก็ยาก บ่ใครสัตว์เท่าใดเด้อครับกล้อง นี่ครับ เห็ดเผาะครับ ไปแกงแซ่บๆเลยครับ เป็นวิตามินนะครับเห็ด ยำกลอมกลอมกลอมแซ่บหลายเด้อครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ สาม สามดอกใส่กระตา นี่ครับ กำลังพอกินครับสำนี้กำลังพอกิน กำลังพอกินนะครับ
เราเอื้อนตูมบ่
ลุ้นกันอีกที่หนึ่งครับพี่น้อง นี่รอยแตกๆอีกแบบหนึ่งเด้อครับนี่ นี่ครับรอยแตกๆเนี่ยครับ รอยแตกๆที่สังเกต ที่หาเห็ดสังเกตนะครับเป็นรอยแตกๆผมว่าบ่พลาดแน่ครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับ ผมว่าบ่พลาดแน่ผมว่า ใช่ล่ะอุ้ยแม่นี่ดีตัวนี้ นี่รอยแตกๆแม่นี่หลีครับ แม่นี่หลีครับพี่น้อง
เห็นบ่ตด
นี่ครับ แม่นี่หลีนะครับอุ้ยใหญ่ครับใหญ่ครับ ใหญ่เลยครับ ซุ้มนกผมเขาก็เก็บด้วยกันครับ ได้หลายโลแล้วครับกิโลก็แพงนะครับ2 กิโลแพงกันเลยครับ ดอกงี้ดอกใหญ่ครับ กำลังพอกินพอเกียงเลยเนาะครับ กินพอเกียงเลยครับ หาไม้หาไม้อีกครับ หาไม้อีก พอเกียงแสบๆหาอีก นี่ครับมามึงอีกที่หนึ่งครับนี่ มามึงอีกที่หนึ่งครับ บ่พลาดแน่ครับ นี่ครับ ขาวจั๊วเลยครับ นี่ก็แม่นเด้อครับ
บ่รู้
แม่นบ่ แม่นครับ อู้ดอกใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้โหสองหมุนตัวนี้ สองสอง นี่ครับพี่น้อง อันนี้ต้น น้อย นี่ครับ แต่พอแข็งเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพอแข็งแล้ว เดี๋ยวพอแข็งแล้วพี่น้องเอ้ย ก่อนเอาอีกก่อน เอาอีกก่อนครับ
แม่นอยู่ มันหาเห็ดบ่เห็นแม่ฝนตกใส่
ฝนตกใส่มันสิหาเหือบบ่หาเหือบยากครับรอยแตก แต่ฝนตกใส่มันสิหายาก ก็ไว้มืออื่นมืออื่นรอยแตกอาจสิใหญ่กว่านี้อยู่ แต่หารอยแตกมัน ไม่ครับหาไม่ครับ นี่ก็แม่นเด้อครับพี่น้อง นู่นแม่นโลด ห้อยแตก นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ สองดอกคือครับสองดอก เจ้าเหนียว นี่ครับสองดอกนี่ นี่ดอกหนึ่งครับ เสร็จแล้วมันสิเป็นแบบนี้เด้อครับนี่อยู่ต้นไม้ต้นแบบนี้เด้อครับเสือ ต้นไม้ ลงมา ทั้งผุนเขาก็เก็บครับทั้งผุนในหลายโลแล้วครับ นี่โอ้ยใหญ่ครับใหญ่ นี่ โอ้ แม่นอีหลีครับนี่ นี่ก็แม่นเด้อครับพี่น้อง นี่ก็แม่นเด้อครับ โอ้ คือหมานเลยครับมื้อนี้ โอ้ สองเลยครับพี่น้อง โอ้ย สองเลยครับ นู้นแม่นโลดครับ นี่สองอีหลีนะครับ ที่หาเห็ด โอ้ ขอโทษด้วยครับ อากาศอาจจะไอแน่นะครับช่วง อู้ นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่ก็แม่นเด้อครับ โอ้ คือหมานเลยครับ เห็นอีกแล้วครับ โอ้ เห็นอีกแล้ว นู่นนี่แม่นโลดเด้อครับ พี่น้อง โอ้ นี่ ป่ามะม่วงหิมพานต์นะครับ กล้องก็บ่มีคนถ่ายอาจจะแน่เด้อครับ นี่เห็นบ่ โอ้ เน่า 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 ห้อยแตกๆ แม่นบ่ อู้ นี่แม่น แม่นเด้อครับ นี่ห้อยแตกๆ นี่ แม่นอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ อู้ คือหมานแท้มื้อนี้ อู้ สอง สอง สองเด้อ ปุ้ย ตีกันเลย สองเลยครับ สองเลยครับ นี่นะ หาอยู่หากิน อยู่วิถีชาวบ้านเขาเด้อครับ หาอยู่หากิน พอได้อยู่ได้กินเนาะครับ นี่ แกงใส่ผักติ้ว ผักติ้วกับ ติ้วกับมีเด้อครับ อู้ นี่ก็แม่นเด้อครับ นี่ก็แม่น อู้ คือหลายแท้ อู้ สองเลยครับ สองเลย มาเด้อครับ มาเด้อ เก็บเห็ดนำกัน <laughs> อู้ หลายหลาย บ่ต้องไปไกลดอก อยู่นี่ละ อ้อมแอ้มอยู่นี่ละ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่ สองเลยครับ เอ้า เห็ดมันคือมักออกสองนำกันเนาะ เป็นหมู่กันบ่ เห็ดมันคือมักออกสองเนาะ เป็นหมู่กันบ่เนาะ อ้อมแอ้ม อ้อมแอ้มนี่ละ โอ้ นี่ก็แม่นเด้อพี่น้อง นี่ก็แม่น พ้ออีกแล้ว อู้ พ้ออีกแล้วนี่ นี่แม่น มึง แม่นบ่นี่ นู่นนี่แม่นโลด พี่น้องเอ้ย นู่นแม่นโลด พี่น้องเอ้ย นู่น นี่ครับ พี่น้อง พอได้แกงแล้ว พอได้แกงแล้ว พูน พอได้แกงแล้ว อู้ นี่ก็แม่นเมีย โอ้ ฝนตกใส่นะมันมึงยากเลยครับ พี่น้องเนี่ย นู่นนี่แม่นอีกแล้วนี่ พอกิน พอกินครับ พอกิน อู้ นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่ก็แม่น อู้ สองเลย แม่นอีหลีครับ นี่ สองเลยครับ สองเลย โอ้ คือหลายแท้อยู่นี่ คือหลายแท้ อู้ นี่ก็แม่นครับ อู้ สองอีกแล้ว นี่ นี่ก็แม่น สองอีกแล้ว น่า คุณครับ นี่ก็แม่นนะครับ นี่ นี่ก็แม่นนี่ นี่ขาวๆ นี่ก็แม่น นั่น ใส่ละ นี่ แม่นนะครับพี่น้อง โอ้ย พอแกงแล้วครับพี่น้องเอ้ย พอแกงแล้ว นี่ครับอีก นั่นอีกบ่ทั้งนี้ ปกติต้องใส่มือใส่ซ้อนนะครับ บางทีใส่ซ้อนก็ตัดแตกหักโลดครับ ซ้อน คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ผมนำเด้อครับพี่น้อง เพื่อผมจะได้มีกำลังทำคลิปให้พี่น้องได้ดูได้เบิ่งกันต่อไป คลิปวิธีการหาเห็ด หาอยู่หากินบ้านเฮาเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้เด้อครับ เดี๋ยวผมจะหาเห็ดต่อกันอีกกันนะครับ ก็ได้เอาไปขายมื้อแลงพร้อมครับ ผมจะหาเห็ดต่อกัน สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ